เมื่อผู้ชายนะครับมีอายุก้าวเข้าสู่วัยเลข3นะครับการทำงานของฮอร์โมนเพศชายในตัวเราเนี่ยจะลดลง 10% ในทุกๆ 10 ปีทำให้ผู้ชายทั้งหลายนะครับเริ่มมีความกังวล โดยเฉพาะการแข็งตัวของน้องชายนะครับที่อาจจะไม่พร้อมใช้งาน เมื่อถึงเวลาออกรบบนเตียงกับคนรัก ซึ่งอาจเกิดจากภาวะเสื่อมสมรรถภาพทางเพศก็เป็นได้นะครับและวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำผลไม้นะครับที่จะเข้ามาช่วยเสริมสมรรถภาพทางเพศชาย ไม่ทำให้สมรรถภาพทางเพศชายเนี่ยเสื่อมถอยจะมีผลไม้อะไรกันบ้าง ไปดูกันได้เลยครับ ก่อนเข้าสู่เนื้อหายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และถ้าหากใครนะครับที่ได้ดูผมมาหลายคลิปแล้วยังไม่ได้กดติดตามยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ 1. กล้วย กล้วยนะครับเรียกได้ว่าชนะตั้งแต่รูปร่างเลยนะครับ กล้วยนะครับเป็นผลไม้ที่อุดมไปด้วยพลังงานและโพแทสเซียม ช่วยเสริมสร้างพละกำลังและความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ กล้วยนะครับยังสามารถช่วยเสริมสร้างสมรรถภาพทางเพศ ป้องกันนกเขาไม่ขัน น้องชายไม่แข็งตัว และทั้งยังมีเกลือแร่หลายชนิดมากมายนะครับและยังเข้าไปช่วยกระตุ้นความเร่าร้อนของคุณเนี่ยได้เป็นอย่างดีนะครับผลไม้ราคาถูกอย่างกล้วยนะครับที่ใครได้ทานอยู่แล้วเนี่ยก็ถือว่าดีมากๆนะครับแต่หากใครที่ยังไม่ได้ทานเนี่ยก็ลองหามารับประทานดูกันได้นะครับ ต่อมาแตงโม แตงโมนะครับมีงานวิจัยจากต่างประเทศระบุด้วยนะครับว่าแตงโมเนี่ยมีฤทธิ์ไม่ต่างจากไวอาก้าเลย และนอกจากนั้นนะครับเจ้าแตงโมนะครับยังเข้าไปช่วยขยายหลอดเลือดของเราทำให้การหมุนเวียนของเลือดเนี่ยดีขึ้น ซึ่งแน่นอนนะครับว่าการที่น้องชายของเราเนี่ยจะแข็งตัวขึ้นมาเนี่ยจะต้องอาศัยการไหลเวียนเลือดที่ดีนั่นเอง ซึ่งเจ้าแตงโมนะครับก็จะเข้าไปช่วยในจุดนั้น และนอกจากนี้นะครับการที่เราทานแตงโมเข้าไปเนี่ยยังช่วยในเรื่องของความปึงปังให้กับเราแล้วนะครับยังทำให้สเปิร์มของเราเนี่ยมีความแข็งแรงอีกด้วยนะครับ 3. มังคุด มังคุดนะครับได้รับการขนานนามว่าเป็นราชินีแห่งผลไม้ เป็นผลไม้ที่มีประโยชน์ชนิดหนึ่งนะครับทางด้านสุขภาพและทางด้านความงามสรรพคุณของมังคุดนะครับเมื่อเราได้รับประทานเข้าไปเนี่ยจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยรู้สึกกระปรี้กระเปร่า มีพลังงานมากขึ้นนะครับพร้อมที่จะสู้ศึกบนเตียงเนี่ยได้แบบสบายๆเลย แถมยังจะช่วยทำให้สุขภาพจิตของเราเนี่ยดีแล้วก็อารมณ์ดีอยู่เสมอด้วย ป้องกันโรคซึมเศร้าและลดความเครียด พร้อมยังช่วยต้านเชื้อวัณโรคและยังป้องกันเชื้อ HIV อีกด้วยนะครับ ต่อมามะเขือเทศ มะเขือเทศนะครับเต็มไปด้วยสารไลโคปีนนะครับจะมีสารที่ช่วยบำรุงน้ำอสุจิ และทำให้เจ้าตัวอสุจิเนี่ยแข็งแรงให้มีมากกว่าปกติถึง 70% อีกทั้งนะครับยังช่วยบำรุงการทำงานของระบบเจริญพันธุ์ของเพศชาย ยังช่วยปรับสมดุลต่อมลูกหมาก ลดความเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากได้อีกด้วยนะครับ มะเขือเทศนะครับผมอยากจะแนะนำอย่างนี้นะครับว่า ให้เราเนี่ยทานแบบสุกนะครับจะได้รับประสิทธิภาพแต่ได้รับสารอาหารที่เต็มไปด้วยประสิทธิภาพมากกว่าที่เราเนี่ยจะทานแบบดิบหรือทานแบบสดนั่นเอง ก็อย่าลืมนะครับไปหามารับประทานกันด้วยนะครับ ต่อมาจะเป็นผลไม้ตระกูลเบอร์รี่นะครับหากคุณผู้ชายนะครับอยากให้น้ำอสุจิของเรานะครับเต็มไปด้วยเจ้าตัวอสุจิที่แข็งแรงและเข้มข้นเนี่ยช่วยทำให้มีลูกง่าย แนะนำผลไม้ตระกูลเบอร์รี่เลยครับเพราะผลไม้นะครับในตระกูลเบอร์รี่เนี่ยจะมีวิตามินซีสูงนะซึ่งผลไม้เหล่านี้นะครับจะมีส่วนช่วยสร้างกรดอะมิโน ที่จะช่วยนะครับให้ระบบเจริญพันธุ์เนี่ยสามารถผลิต และก็ทำให้เจ้าตัวอสุจิเนี่ยแหวกว่ายได้อย่างรวดเร็ว ดังนั้นนะครับควรจะทานผลไม้ตระกูลเบอร์รี่นะครับอย่างบลูเบอร์รี่ สตรอเบอรี่ ราสเบอร์รี่ มัลเบอร์รี่ แบล็คเบอร์รี่ และโกจิเบอร์รี่เป็นต้นนะครับ ต่อไปนะครับสับปะรด สับปะรดนะครับถือว่าเป็นหนึ่งในยอดผลไม้นะครับที่ผู้ชายแบบเราๆเนี่ยควรที่จะจัดหามารับประทานกันอยู่บ่อยๆนะครับเพราะในสับปะรดนั้นนะครับยังอุดมไปด้วยสารอาหารดีๆแถมยังเป็นยาปลุกพลังให้กับท่านชายชั้นเลิศด้วย โดยเฉพาะในแกนสับปะรดนะครับจะมีสรรพคุณนะครับที่ช่วยกระตุ้นในเรื่องบนเตียงเนี่ยได้เป็นอย่างดี ถ้าได้กินก่อนออกรบนะครับรับรองได้เลยนะครับว่าจะเสริมพลังรักยาวนานแน่นอน หรือใครไม่สะดวกรับประทานแกนสับปะรดเนี่ยก็ลองหาน้ำสับปะรดนะครับมาดื่มแทนก็ได้ นอกจากนี้นะครับเจ้าตัวสับปะรดนะครับยังมีเอนไซม์นะครับที่เข้าไปช่วยย่อยโปรตีนว่าง่ายๆนะครับหลังจากที่เราจัดบุฟเฟ่เสร็จแล้วเนี่ยลองทานสับปะรดสักชิ้นหนึ่งนะครับและจะทำให้เราเนี่ยสามารถย่อยเนื้อได้ง่ายขึ้นนั่นเอง สับปะรดนะครับก็ถือว่าเป็นผลไม้ที่ดีชนิดหนึ่งเลยนะครับแต่ก็ควรทานในปริมาณที่เหมาะสม แต่ถ้าหากเราทานมากเกินไปก็อาจจะทำให้น้ำตาลในเลือดของเราเนี่ยสูงขึ้นได้ อาจจะเสี่ยงต่อการเป็นโรคเบาหวานได้นั่นเองนะครับ ต่อมาจะเป็นอะโวคาโดอะโวคาโดนะครับจะเป็นผลไม้ที่มีใยอาหารนะครับมีวิตามิน B6 และวิตามิน C วิตามิน E มีไขมันแบบไม่อิ่มตัวด้วย และยังมีโอเมก้า 3 นะครับเป็นจำนวนมาก ซึ่งจะเป็นไขมันนะครับที่จะเข้าไปเสริมสร้างฮอร์โมนเพศชาย แถมยังมีโฟเลตนะครับที่ช่วยบำรุงเลือด และบำรุงสมรรถภาพทางเพศชาย การศึกษานะครับพบว่าเจ้าอะโวคาโดเนี่ยมีผลต่อการสืบพันธุ์ โดยเฉพาะการเพิ่มคุณภาพของเจ้าตัวอสุจิ และยังรวมถึงการเข้มข้นการเคลื่อนไหว และก็รูปร่างของตัวอสุจิด้วย โดสที่สูงของอะโวคาโดนะครับจะมีผลให้ปริมาณและคุณภาพของเจ้าตัวอสุจิเนี่ยสูงขึ้นด้วย เจ้าอะโวคาโดนะครับนอกจากจะช่วยในเรื่องของการ healthy หรือลดน้ำหนักแล้วนะครับยังจะเข้าไปช่วยเสริมสมรรถภาพทางเพศของเราด้วยนะครับยังไงก็อย่าลืมไปหามารับประทานกันด้วยนะครับ ต่อมา จะเป็นทับทิมนะครับในทับทิมนะครับจะมีสารต้านอนุมูลอิสระนะครับและยังช่วยในการไหลเวียนของเลือดด้วย เจ้าทับทิมนะครับจะมีสารต้านอนุมูลอิสระนะครับและยังช่วยในการไหลเวียนของโลหิตเรา แถมยังช่วยบำรุงน้องจูเนียร์นะครับและยังช่วยเพิ่มความแข็งแรงให้กับน้องชายของเรา ต่อมาจะเป็นแอปเปิลซึ่งแน่นอนนะครับเจ้าตัวแอปเปิลเนี่ยจะมีสารต้านอนุมูลอิสระแถมยังช่วยในการไหลเวียนของโลหิตเราด้วยทำให้สามารถนะครับรักษาภาวะหย่อนสมรรถภาพทางเพศได้นะครับต่อมาจะเป็นกีวีนะครับผลไม้รูปร่างน่ารักแบบกีวีนะครับยังจะช่วยเสริมสร้างและยังช่วยปรับระบบการหมุนเวียนเลือดของเรา มีปริมาณวิตามินซีสูง และยังช่วยลดความเสี่ยงของการหย่อนสมรรถภาพทางเพศด้วยนะครับสุดท้ายจะเป็นมะเดื่อนะครับมะเดื่อนะครับจะทำหน้าที่ช่วยกระตุ้นการทำงานของน้องชายเรา ซึ่งจะมีเส้นใยนะครับทั้งแบบละลายน้ำและก็ไม่ละลายน้ำนะซึ่งจะมีฟอสฟอรัสแคลเซียมและโพแทสเซียมและมีสารเบต้าแคโรทีนซึ่งจะช่วยทำให้ระบบการไหลเวียนเลือดของท่านชายเนี่ยดีขึ้นนั่นเองนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับผลไม้นะครับที่ผมได้นำมาฝากในวันนี้เป็นยังไงกันบ้างครับใครที่ทานตัวไหนเป็นประจำอยู่เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับแต่ผมจะบอกไว้ก่อนนะครับว่าการที่เรารับประทานผลไม้เพียงอย่างเดียวนะครับจะไม่ได้ช่วยในเรื่องของสมรรถภาพทางเพศขนาดนั้นนะครับเพราะจริงๆแล้วนะครับเพื่อนๆเราควรจะต้องรับประทานอาหารให้ครบ5หมู่ไม่ว่าจะเป็นพวกโปรตีนคาร์โบไฮเดรตวิตามินเกลือแร่และไขมันเราควรทานอาหารให้หลากหลายและไม่จำเจถึงแม้ว่าผลไม้ที่ผมพูดมาทั้งหมดนะครับจะดีต่อระบบสืบพันธุ์แต่หากว่าเราทานบ่อยหรือทานจำเจเกินไปนะครับก็อาจจะส่งผลเสียได้เพราะฉะนั้นนะครับเราควรที่จะทานอาหารให้หลากหลายนั่นเองและนอกจากทานอาหารที่มีประโยชน์แล้วนะครับการนอนการพักผ่อนลดความเครียดออกกำลังกายข้อนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันเลยวิธีที่ผมได้นำมาฝากเนี่ยจะเป็นวิธีบำบัดหรือฟื้นฟูในรูปแบบธรรมชาตินะครับซึ่งจะไม่ได้ใช้ยาปฏิชีวนะเนี่ยช่วยใดๆเลยแน่นอนนะครับใครที่ได้รับประทานผลไม้เหล่านี้อยู่หรือปฏิบัติตามที่ผมได้แนะนำไปอยู่เนี่ยบางก็บอกว่าไม่เห็นผลไม่ดีขึ้นซึ่งแน่นอนนะครับวิธีที่ผมได้นำมาบอกเนี่ยมันเป็นวิธีในรูปแบบธรรมชาติไม่ได้เสียตังค์อะไรเยอะนะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็อาจจะต้องใช้เวลาบางคนนะครับก็อาจจะ3เดือน5เดือนหรือเป็นปีขึ้นอยู่กับสภาพร่างกายของบุคคลคนนั้นด้วยนะครับแต่วิธีการรับประทานผลไม้และอาหารที่มีประโยชน์เนี่ยจะส่งผลดีในระยะยาวแน่นอนนะครับแต่หากเพื่อนๆได้ฟังแล้วนะครับและอยากเห็นผลไวเนี่ยก็อาจจะต้องพึ่งยาปฏิชีวนะแต่ข้อดีก็คือจะเห็นผลไวในช่วงแรกๆนะครับในระยะยาวเนี่ยก็อาจจะส่งผลเสียได้นะครับและผลไม้ที่ผมได้นำมาฝากในวันนี้นะครับจะเป็นวิธีหนึ่งที่เราสามารถทำได้ง่ายๆทำได้ทุกวันแถมยังต้นทุนน้อยและใครที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์และคอมเมนต์บอกกันได้นะครับและก็สามารถกดแชร์ไปให้กับเพื่อนๆหรือคนที่คุณรักนะครับที่กำลังเจอปัญหาสมรรถภาพทางเพศอยู่ หากใครที่ไม่อยากพลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ หากใครที่ไม่อยากพลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ ช่องผมไปด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ